ว้ายมูวี่แพ้ตา ตาชนะ ตาชนะครับมูวี่แพ้ ทำดีๆ ให้เล่นจังหวะเดียวเล่นง่ายๆ อย่าลีลาเยอะ ยิง เออ ยิงแรงๆอย่างเงี้ย ตอนเรียนก็ยิงอย่างนี้ หน้าขาแรงๆอย่างนี้ รู้ไหม เอาใหม่จับบอลดีๆ อ่ะ เออ เออ แล้วทำไมตอนเรียนเตะเบาเบา ฮะ เอาใหม่แรงๆ หน้าขาแรงๆ เหวี่ยงขาเหวี่ยงตัวให้มันมีแรง เกร็งข้อเท้า เออ ไปไกลกว่าเดิม